ยาดาเกมเซ็นเตอร์บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้องยาดาเกมเซ็นเตอร์ Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น Starbucks คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติมพาสคิดถึง Starbucks และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ทุกคนจะได้ดูภาษาอังกฤษไปด้วยแล้วก็แปลเป็นไทยได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้แชทบอทนะครับของ จี พี ที มาช่วยในการแปลภาษาครับให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เริ่มกันอย่างแรกเลยนั่นเองครับ คือเขาถามว่าเฮ้ยเกมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะเออณตอนนี้เนี่ยนะครับแน่นอนเลยเขาบอกว่า what happened to the game นะครับหมายความว่าเกมมันปิดไปแล้วก็คือ อันนี้เราพูดถึงตอนที่เกมมันโดนปิดไปนะครับเนื่องจากโดน ดี เอ็ม ซี นะครับ ดี เอ็ม ซี เอ ของทางลิขสิทธิ์นะครับที่เจ้าของเนาะเอ่อเจ้าของของ U อะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว ยู เอ ซี ยู เอ็ม ซี U อะไรสักอย่างหนึ่งอะไอที่ว่าเป็นไอเทมอะนะครับในเกมนะครับที่ว่ามันเป็นตัวละครของ ดี โอ น่ะได้ฟ้องไป ซึ่งอันเนี้ยมันแยกจากตัว ดี เอ็ม ซี เอ นะครับของทางลิขสิทธิ์ที่มาแจ้งนะครับซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเกี่ยวกับทางลิขสิทธิ์จริงๆนั่นเองเนาะแต่ถามว่าเฮ้ยแล้วการที่เราส่งให้ Roblox ตรวจสอบเนี่ยเขาจะตรวจสอบอะไรยังไงเฮ้ยแล้วเขาจะรู้ไหมว่าเกมที่ผิดลิขสิทธิ์คือลึกๆแล้วอะเขารู้อยู่แล้วครับ เข้าใจปะลึกๆเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรมันผิดลิขสิทธิ์ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับแค่นั้นเองแต่แค่ว่าบางทีคนเราทำงานมาปิดตาข้างเดียวกันเยอะอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นเนาะต่อมานะครับ uh, when will the game be re-released นั่นเองครับเอ่อเขาบอกว่า this upcoming Monday นะครับซึ่งเขาบอกว่าวันจันทร์ที่ถึงนี้ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องพูดให้เข้าใจก่อนนะครับว่าวันจันทร์ที่ถึงนี้เนี่ยหลายๆคนอ่ะเข้าใจว่าวันที่ผมทำคลิปวันนี้และก็ที่ลงคลิปวันนี้เนี่ยมันก็คือวันจันทร์แล้วไม่ใช่หรอครับพี่ อ่าเนี่ยแหละครับโลกคุณกำลังหมุนรอบตัวเองนั่นเองครับหมายความว่าคุณไม่ได้รู้จักเรื่อง time zone เรื่องอะไรเลยนั่นเองนะผมไม่ได้ว่านะครับแต่อยากจะเข้าใจมากขึ้นครับว่าเรื่องของ time zone เนี่ยหรือว่าเวลาของเราเนี่ยเราอยู่ในโซนไทยใช่ไหมประเทศไทยของเราเนี่ยมันเร็วกว่าหลาย ๆประเทศนั่นเองครับเหตุผลที่หนังหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมักจะเข้าประเทศไทยก่อนเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็น time zone หรือว่าเป็นเวลาที่มันเร็วกว่าทุก ๆ ประเทศนั่นเองครับเมื่อเราเปรียบเทียบนะครับกับ time zone นะครับในทั่วโลกแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ยงงเป็นไก่ตาแตกแน่นอนว่าอะไรของมึงวะเอออ่าแน่นอนครับดูนี้ละกันน่าจะเข้าใจง่ายดีครับ อย่างเช่นครับ ตอนนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่คือช่วงประมาณ สิบโมงสิบนาทีนะครับหรือว่า สิบโมงแปดนาทีตรงนี้เลยที่เราเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าเราย้อนไปเนี่ยนิวยอร์กนะครับลอนดอนและโตเกียวเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันต่างกันนะเนี่ยอ่ะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเร็วกว่าเราประมาณ สอง ชั่วโมงอยู่แล้วคุณเห็นระยะเวลาใช่ไหมเห็นไหมเร็วกว่าเรา สอง ชั่วโมง แต่ว่าที่นิวยอร์กแล้วก็ลอนดอนนะครับหรือแม้แต่ประเทศหลาย ๆ ประเทศนะครับก็มีเวลาและ time zone ไม่เท่ากัน บางประเทศนะครับอย่างประเทศจีนหรือว่ารัฐบางรัฐของประเทศ ยู เอส เอ นะครับหรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็มีระยะเวลานะครับที่ไม่เท่ากันเช่นกันบางโซนเนี่ยมันอยู่เหนือนอกออกไปอีกเวลาเขาก็จะเร็วไปหรือว่าช้ากว่าเดิมนั่นเองครับเนื่องจากมีปัจจัยสำคัญบางอย่างที่ทำให้เปลี่ยนแปลงไปด้วยไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนนะครับหรือว่าหน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้เวลานั้นนานมากขึ้นนั่นเองครับมันไม่ได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็น ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะอะไรอย่างนี้หรือว่าหน้าหนาวเนี่ยมันจะทำให้กลางคืนเนี่ยมันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยซึ่งแน่นอนครับเราอยู่ในประเทศไทยประเทศที่ดีที่สุดในโลกนะครับใช้คำนี้ได้เลยนะทรัพยากรทุกอย่างดูดี ไม่มีเอ่ออุทกภัยไม่มีนู่นนั่นนี่เลยนะครับเป็นประเทศที่ดีซึ่งต่างประเทศเขาจะพูดกันอยู่ว่าเอ่อประเทศไทยเนี่ยมันดีนะเสียอย่างเดียวที่มีประเทศไทยอยู่หรือว่ามีคนไทยอยู่นั่นเองอันนี้ไม่ใช่คำว่าแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามันเป็นคำเปรียบเปรยที่มันเป็นเรื่องจริงนะครับถ้าไม่เกิดอะไรกับไทยเลยไทยแล้วก็จะไม่นะครับเรียกว่าจะไม่ตื่นตัวจะไม่ทำอะไรเลยอย่างเช่นเรื่องราวที่ผ่านมานั่นเองครับอย่างเรื่องอ่าแผ่นดินไหวนะครับเรื่องนี้คือสำคัญมากนั่นเองครับเอาว่าเราจะไม่ได้ไปลงลึกอะไรพวกนั้นมากอยากให้เข้าใจครับว่าเรื่อง time zone เวลาเนี่ยมันต่างกันมากและเราเองก็ไม่รู้นะครับว่า dev ต่างประเทศนะครับหรือแม้แต่ตัวเอ่อ Roblox Official เนี่ยนะครับเขาตั้งอยู่ที่ใดจริงๆมันมีบอกแหละแต่ผมไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้ศึกษาก่อนนะครับเอาเป็นว่ามันก็อยู่แถบๆทางยุโรปนั่นแหละครับซึ่งเวลาเขาอาจจะช้ากว่าเราประมาณสิบสองชั่วโมงถ้าให้ดูจากตอนนี้นะตอนเนี้ยมันประมาณห้าทุ่มของเขาใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเราข้ามไปดูคำถามต่อๆไปกันก่อนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันตรงนี้กันต่อนั่นเองครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตามหรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟหรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีกยี่สิบบาทด้วยนะครับ
ต่อมานะฮะ
มีความเป็นไปได้ไหมที่จะวางจำหน่ายก่อนวันจันทร์ครับก็บอกว่าไม่มีเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยตัว Roblox นะครับ Official หรือว่าทาง Roblox ที่เขาเป็นศูนย์ใหญ่เนี่ยเขาปิดทำการนะครับเสาร์อาทิตย์เลยหมายความว่าวันนี้ที่เราพูดกันอยู่และเราเห็นเวลาตรงนี้เนี่ยนะครับหมายความว่าใช่ครับมันยังไม่ตื่นไงครับมันยังนอนกันอยู่เลยนะครับอะไรประมาณนั้นถ้าเราเปรียบเทียบว่าเขาอยู่นิวยอร์กนั่นเองนะโอเคไหมก็คือเขายังนอนกันอยู่เขายังไม่ตื่นมาทำงานกันนั่นเองครับหมายความว่านั่นแหละคุณรอกันต่อไปนั่นเองครับต่อมานะฮะในเรื่องของจะมีการสูญเสียข้อมูลไหมอ่านี่นะครับนี่ data loss นะครับหรือว่า data lose อะไรก็ว่ากันไปนะผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ คือเขาบอกว่าข้อมูลจะไม่หายนะครับคุณจะเก็บของคุณเอาไว้หากมีปัญหาอย่าลังเลที่จะเปิดตั๋วนะครับประมาณเลยเปิดตั๋วก็คือคุณสามารถที่จะเปิด ticket ได้นะครับไม่ว่าจะตัวหายหรืออะไรหาย reroll โดน reset หรืออะไรเงี้ยคุณ ticket ไปหาทีมงานได้เลยนะครับใน Discord ซึ่งเขาพร้อมที่จะคืนให้คุณแล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่ดีที่สุดและไวที่สุดคุณควรจะมีข้อมูลของคุณด้วยเช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพก่อนเกมต้นปิดด้วยนี่เพื่อนะครับอ้างอิงจาก ไอ ดี ของคุณที่มันหายไปแบบจริงๆนั่นเองครับเพื่อที่จะเช็คและคืนของให้ได้ไวนั่นเองอะเนาะต่อมาครับจะมีโค้ดใช่ไหมใช่ครับเกมเขาบอกแล้วว่าจะมีโค้ดอย่างแน่นอนตอนเกมเปิดนั่นเองนะครับแล้วก็เหตุผลที่เกมถูกลบไปเนี่ยคืออะไรเขาบอกว่าเราเป็นผู้ช่วยเราไม่ทราบนั่นเองแต่จริงๆคือตอนนี้ผมเข้าใจแล้วแหละว่าทุกคนน่าจะทราบกันหมดแล้วครับมันเป็นการยืมนะครับหรือว่าการไปดึงตัวละครนะครับจากใน Market มานั่นแหละ Marketplace เนาะแล้วก็ มันผิดกฎนะครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวเกมเขาไม่ได้มีเอ่อเขาไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะเป็นเกมที่ดังขนาดนี้นะครับการไปหยิบยกเอ่อโมเดลจากอันอื่นมาเนี่ยถามว่ามันผิดไหมแรกๆอ่ะมันผิดแหละแต่ถ้ามันไม่ใช่เกมดังอ่ะการตรวจสอบจะไม่เกิดขึ้นครับแต่ว่าพอมันเป็นเกมดังเนี่ยพี่ผู้แตกคนเล่นหลักแสนเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นมาอยู่ที่top สิบ ของเกมของ Roblox เลยนั่นเองครับหมายความว่าคนเขาต้องให้ความสนใจกับเกมที่กำลังมาใหม่ และก็เขาก็ต้องไปดูครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จัดจำหน่ายของหรือว่าพวกร้านค้าต่างๆนานาเขาต้องเข้ามาดูแล้ว ซึ่งถ้าเขาเจอของตัวเองแน่นอนครับมันเป็นธรรมดาที่เขาจะต้องเรียกร้องค่าความเสียหาย หรือว่าเขาต้องแจ้ง strike ให้เกมนั้นบินไปเลยนั่นเองนะครับต่อมานะฮะตัวเกมเดี๋ยวจะมีความล่าช้าไหมเขาบอกว่าไม่มีข้อมูลแต่ไม่น่าจะมีอ่ะหมายความว่าตัว dev เนี่ยเขาก็พูดไว้กลางๆแล้วว่ามันอาจจะไม่ล่าช้านะ หรืออาจจะล่าช้าก็ได้ ซึ่งณตรงนี้เนี่ยทีมงานเนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้วนะครับในตัว Discord เนี่ยเขาทำการ remodel ทำการอะไรหมดแล้ว ซึ่งหมายความว่าทีมงานของเกมคนไทยเนี่ยพร้อมที่จะให้เกมเปิดอย่างเดียวแล้ว ก็คือตอนนี้พร้อมแล้วแหละ แต่เอาง่ายๆคือเรารอแค่ทาง Roblox Support เนี่ยเขา approve มาหรือว่าเขาปล่อยให้เกมนั้นเปิด re-release แล้วนั่นเองนะครับต่อมาฮะ Event Easter Egg จะยังอยู่ไหมคือตัวเกมเขาบอกว่ายังอยู่นะ เออ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ตามนั้นเลย แล้วก็ Event Easter Egg จะถูกขยายเวลาไหม เขาบอกว่ายังไม่ทราบ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เกมจะปิดนะครับ เขาก็เลยบอกว่าตัวเกมเนี่ยจะขยายเวลานะครับ Easter Egg ออกไปที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องของการโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อมูลหายนะครับ หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเลื่อนไปจนถึงเดือนที่ ห้า เลยนั่นเองนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะมีการแบบ เรียกว่าไงดี เขาจะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วไอ้เจ้าตัวนี้ยังอยู่หรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่ายังอยู่นะ เออ ผมเชื่อว่ายังอยู่ เพราะว่าตัวเกมตอนที่อัปเดตอันนี้เข้ามายังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับ แล้วเกมก็บินไปแล้วนั่นเองครับ แล้วก็น่าล่าสุดเขาบอกว่า uh, the updates come out with the re-release นะครับเขาบอกว่าไอตัวอัปเดตเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ re-release หรือไม่เขาบอกว่าไม่ชัวร์ เอาเป็นว่าก็รอลุ้นครับ แต่คือโดยรวมแล้วเนี่ย จากที่เราทราบมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว sneak ต่างๆนานานะครับเขาก็มีการนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ sneak เนี่ยมีการปล่อยภาพนะครับของโตเกียวกูมาหมดเลยนะครับอันนี้ก็สอนโรดดูเวอร์นะครับอะไรอย่างเงี้ยมีการปล่อยออกมามีการ remodel ต่างๆนานาผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้เรื่องนี้ไปแล้วนั่นเองครับหมายความว่าตัวเกมเนี่ยอาจจะพร้อมที่จะปล่อยอัปเดตใหม่มาเลยนั่นเองครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าจะยังไงนะครับถ้าไม่ปล่อยก็ดีเราจะได้ฟาร์ม reroll ต่อได้ แต่ถ้าจะปล่อย ผมว่ามันก็ไม่แย่ครับ เพราะว่าเกมนั้นก็จะทำให้ทุกคนนั้นอยู่ในกระแสแล้วก็ไม่เบื่อนั่นเองนะ สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่มุมมองของ dev นั่นเองครับอ่ะเรากลับมาพูดถึงเรื่อง Time Zone กันหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าตัว dev เนี่ยเขามีการประกาศใน question มาณตรงนี้เลยครับ what is specific เอ่อ time on Monday ครับ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นั่นเองครับ ก็คือวันเนี้ยเวลาของเราเลย จี เอ็ม ที บวกเจ็ด มันคือเวลาของเรานั่นเองนะครับ หรือว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะครับ scenario นะครับ มันจะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ จี เอ็ม ที นั่นเองนะครับ เข้าใจปะก็คือมันอาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ของเราก็จริง แต่มันก็อาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ของเราก็ได้ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ของต่างประเทศนั่นเองนะครับ ย้อนกลับไปครับในเรื่องอันนี้เลยผมไม่ได้อยากจะไป เอ่อไม่ได้ว่าน้องๆแหละนะฮะต้องพูดอย่างนี้เนาะก็คือผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเรียนหนังสือผมเองก็เป็นนะเด็กๆนะแต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยเราต้องหาข้อมูลมากยิ่งขึ้นครับและยิ่งเราเดินทางต่างประเทศค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับเราเลยจำเป็นต้องรู้เรื่อง time zone นั่นเองครับและแน่นอนครับจากที่เราเห็นนะครับประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเราอัดคลิปกันมาจน สิบโมงสิบห้านาทีแล้วต่างประเทศเขาจะอยู่ที่ห้าทุ่มสิบห้านาทีนั่นเองนะเห็นไหมหมายความว่าของเขาเนี่ยจะห่างจากเราอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยนั่นเองครับหมายความว่าถ้าเราตึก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 กอเวลาไปนะครับหมายความว่าเราจะต้องช่วงประมาณสองทุ่มคืนนี้เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ เจ็ดโมงเช้าเขาแล้วคุณคิดว่า พ่อแม่คุณทำงานกี่โมงอันนี้ผมไม่ได้ว่านะคืออ่ะบางคนจะทำงานดึกบางคนจะทำงานเช้าอ่ะเจ็ดโมงยังไม่เปิดติ๊ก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 สี่ทุ่มเราเก้าโมงเช้าเขาอ่ะบาง บางบริษัทอาจจะเปิดสักสิบโมงแล้วกันอ่ะ Roblox ยิ่งเป็นบริษัทเด็กด้วยเด็กทำงานไม่ผู้ใหญ่ทำงานติ๊ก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 อาจจะเริ่มทำงานตอนบ่ายสามโมงก็ได้นี่พูดเล่นนะครับตามนั้นเนาะก็สุดท้ายแล้วเราไม่รู้นะครับเวลาอันแน่นอนว่าจะเปิดกี่โมงแต่แน่นอนครับว่าน่าจะเป็นวันนี้กลางคืนนะครับหรือไม่ก็หัวค่ำของเราหรือนะครับก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นวันต่อๆไปก็ได้นะครับซึ่งไม่อยากให้ใช้คำว่าบิดนั่นเองครับเพราะว่า time zone ของเราเนี่ยมันต่างกันและอย่างหนึ่งคือของเราเนี่ยมันโดน strike ไปเมื่อวันศุกร์ถูกไหมตัวเกมเนี่ยมันโดน strike ออกไปหมายความว่ามันอาจจะมีการส่งเรื่องไปถึงแล้วแต่ก็คืออาจจะไม่ได้มีการเปิดอ่านเมลหรือว่าอ่านข้อความใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาอาจจะมาเปิดอ่านในวันนี้ก็เป็นได้นั่นเองครับหรือก็คืออ่านไปแล้วก็คือรออนุมัติจากทางเบื้องบนนู่นนี่นะครับก็เร็วสุดก็คือเปิดวันนี้นั่นเองแต่ว่าอย่างที่ผมมองครับถ้าช้าสุดก็ อาจจะมีเป็นสัปดาห์ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีแบบไอ้ dev ที่เขาเอ่อขโมย ยู จี ซี ใช่ไหมของเอ้ยไม่ ยู จี ซี เออไอเจ้าตัวดีโอแล้วกันผมพูดงี้เออแบบเราเอาโมเดลเข้ามาเขาก็เลยแจ้งเขาไม่อยากให้เราเปิดต่อเลยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับทีมงานเขาทำการแก้ไขหมดแล้วนั่นเองครับและเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหานะครับอย่างเดียวคือรอทาง Roblox นะครับเขา approve มานั่นเองนะเอาเป็นว่านี่ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วน้องๆล่ะคิดว่าเกมนั้นเปิดวันไหนนั่นเองครับส่วนสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละหรือวันไหนก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ติดปัญหานะครับทางญาติเนี่ยเออเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดผมเลยอาจจะต้องแบบ เดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ live stream แต่ว่าวันนี้ก็บอกน้องๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่อง time zone นั่นแหละเออหลายๆคนยังไม่เข้าใจเรื่อง time zone แต่ผมอธิบายง่ายๆเท่านี้แล้วกันครับอยากให้เห็นว่าเฮ้ยประเทศเขาเนี่ยถ้าเรามองเป็นนิวยอร์กหรือว่า ยู เอส เอ เลยน้องๆอาจจะไม่ได้มองประเทศอื่นใช่ไหมแน่นอนเขาห่างจากเราประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมงแล้วแต่ช่วง time zone หรือว่าทางฤดูของเขานั่นเองละกันเนาะแต่ว่าแบบว่าตอนเนี้ยเขาห่างจากเราประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนั่นเองครับเอาว่าหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในเรื่องนี้อย่างมากนะครับแล้วก็อย่าไปว่า dev อย่าไปทักถาม dev อย่าไปอะไรเยอะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะกำลังทำอะไรอยู่แล้วพวกเองเนี่ยไปทักถามเขาซะเยอะสุดท้ายแล้วงานมันไม่ได้เดินเว้ยคือเข้าใจแหละว่าคนเล่นมันก็อยากเล่นนะครับผมเองก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วอ่ะทางที่ดีสุดให้ปล่อยให้ dev เขาทำงานของเขาให้ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับผมเชื่อว่า dev เขาเองก็อยากจะเปิดเกมอย่างเร็วนั่นเองเพื่อเพื่ออะไร Robux ไงเออเข้าใจปะ เขาก็อยากได้เงินอยู่แล้ว อันนี้เข้าใจเนาะส่วนตัวเราเองเนี่ยก็อยากเล่นอยู่แล้วนะครับ ก็ใจเขาใจเรานะครับ เรื่องนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้ประมาณนี้ละกันขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็เล่นเกมอย่างมีความสุขละกันนะ ส่วนเรื่องดราม่าเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับไอ้เรื่องใช้แชทด่ากันนู่นนี่อะไรเงี้ยผมเข้าใจดีนะ เด็กก็คือเด็กอะครับ เออคำนี้ไม่มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แย่เกินจริงอะเข้าใจปะเด็กก็คือเด็กครับ เพราะว่าใช้อารมณ์นะครับเป็นที่ตั้งนั่นเองนะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ติดตามอยู่ตลอดนะสำหรับเรื่องดราม่านะครับปิมคงนู่นนี่อะไรเงี้ยผมเห็นแล้วสุดท้ายแล้วการที่อนันต์เป็ดเขาเลิกเล่นไปก็คล้ายๆกันกับแชทไทยที่เป็นอย่างเงี้ยแหละครับเพราะว่ามีคนที่เอาแต่ใจเงี้ยทำให้คนคนหนึ่งเขาต้องเลิกเล่นเกมหรือมันทำให้ความสนุกมันลดลงไปนั่นเองนะเอาแบบว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยว่าทีหลังละกันนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ